สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่นะครับ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้นะครับทางร้านก็จะพามาชมนะครับ ตู้บาริงเจอร์นะครับ ตู้แท้นะครับ สิบแปด นิ้วนะครับ แท้นะครับ แท้แน่นอนนะครับ รับประกันนะครับ แท้นะครับ มาดูข้างหลังนะครับ มาดูบาร์โค้ดนะครับ นี่ครับบาร์โค้ดของบาริงเจอร์แท้นะครับ บาร์โค้ดนะครับ รุ่น พี วี หนึ่งแปดศูนย์ เอส นะครับ มีทั้งหมดอยู่สองใบนะครับผม สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัว มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ เอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับไว้ฟังในบ้านนะครับ เปิดกลางแจ้งนะครับ ใน home ในหอประชุมนะครับ ผมรับรองแน่นอนนะครับว่า เกินราคาแน่นอนเสียงที่ได้นะครับ ข้างละใบจบนะครับ รับงานข้างละใบจบนะครับหนึ่งคูณหนึ่งได้นะครับ ก็จะมีรอยพวกนี้นะครับ ลูกค้าก็เก็บสีเองนะครับ ก็มันก็มีรอยนะครับ ตามอายุการใช้งานมันนะครับนะครับ มีรอยก็ไม่ผิดหวังนะครับ เรื่องเสียงดอกเดิมๆนะครับ ดอกไม่เคยซ่อมนะครับ ตู้อยู่แต่เฉพาะใน ผับอย่างเดียวนะครับ ตู้ตัวนี้นะครับ สิบแปด นิ้วนะครับ แต่ก็มีรอยขีดข่วนตรงนี้นะครับ ตรงที่เขาอันนี้ครับ วางของวางอะไรนะครับ ก็จะมีรอยตรงนี้นะครับ ขีดข่วนนะครับ คู่ตู้ใบนี้นะครับ ขายคู่ละ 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 หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ คู่ละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แท้นะครับ เช็คราคามือหนึ่งได้เลยนะครับ เช็คราคามือหนึ่งได้เลย แต่ตัวนี้นะครับ ก็มีรอยตามตู้นะครับ แต่สภาพสวยนะครับ ใช้งานนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ดอกเดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ก็ สภาพก็ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยๆนะครับ ใช้งานปกตินะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ มาลองฟังเสียงดูนะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผ่านมาก็แวะเข้ามาได้นะครับเผื่อทุกท่านสนใจนะครับผม ที่ร้านอนันต์ศักดิ์ทัชซาวด์นะครับคลองสามคลองหลวงนะครับ ผ่านมาก็
Coffee Sound.
ผ่านมาก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ บางทีนะครับ เพราะเสียงเบสก็ขออภัยนะครับ บางทีก็จะ ย่านความถี่โทรศัพท์อาจไม่ได้นะครับ มาลองฟังเสียงดูนะครับ มาลองต้องมาลองเสียงตัวนั้นจริงเองนะครับ ตัวจริงเองนะครับ ก็จะได้รสชาตินะครับ ทุกย่านความถี่นะครับ ครับ ดอกแทบไม่กระเด็นนะครับ ดอกเดิมๆนะครับ ดอกแทบไม่กระเด็นครับเนี่ยครับ ดูดูปีกใบปีกนะครับเนี่ยครับ ดอกแทบไม่เด้นนะครับ แต่น้ำเสียงออกมาเนี่ยครับแม่ นี่ครับ ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับน้ำเสียงนะครับ คู่ละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผ่านปทุมธานีก็แวบเข้ามาได้นะครับเผื่อทุกท่านสนใจนะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับคู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับดอกเดิมๆนะครับเสียงดีนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับผ่านมาก็แวบเข้ามาได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีเผื่อทุกท่านสนใจที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวมีสินค้าอื่นก็จะพามาชมเรื่อยๆนะครับคู่ตัวนี้ก็คู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับคุ้มแน่นอนนะครับน้ำเสียงนะครับฟังในบ้านฟังอะไรก็ ไม่บาดหูนะครับ ฟังสบายๆนะครับสไตล์นะครับฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะครับขอบคุณทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบ้าเสียบนะครับ ฝากทุกท่านนะครับผ่านมาก็แวะเข้ามาได้นะครับเผื่อทุกท่านสนใจก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ